สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต๊อปนะครับ EP นี้เดี๋ยวเราพาไปเล่น Mode classic กันครับ โหมดนี้จะไม่สามารถใช้พรสวรรค์ได้นะครับ แล้วก็จะกลับไปแนวเกมยุคก่อนครับ ที่ยุคแรกๆเพิ่งเปิดเซิร์ฟมาเลยครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีแจกรหัสบ้านนะครับ เปิดไปเอาของได้เลยนะครับ อ๋อเกิดใกล้กับเขียวล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเขียวล่างกันครับ Mode classic ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าปรับใหม่นะครับ เอาปืนต้นซองที่ได้ตอนทำ quest ต้นเกมครับออกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โนพรผมจะยิงได้บ้างหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำ quest กันก่อนครับ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันตรงนี้นะครับ ใกล้เขียวล่างครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเปิดห้องหาปืนกันนะครับ ใครอยากได้แปลนบ้านนี้แปลนบ้านต้นเกมนะครับ แอดเพื่อนมาได้ครับ แล้วก็ก๊อปแปลนไม่ได้เลยครับ รหัส 123456 นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ปืนลูกโม่ครับ ยาวๆครับ ไม่มีปืนลูกซองให้ใช้ครับ ก็เดี๋ยวทำ quest ให้เสร็จก่อนครับ วางเตาวางอะไรให้เรียบร้อยครับ ตอนแรกแล้วก็จะเผาครับ เผาเป็นเหล็ก2ไม้2นะครับ จะได้เอาไปทำดินปืนทำกระสุนได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาทำ quest ฟาร์มถังกันก่อนครับ อุ๊ย ข้างหลังมีคนยิงครับ โอเค เรียบร้อยครับ เอาละครับ เริ่มนัวแล้วครับ ก็ได้อารมณ์ feel อีกแบบนะครับ จากปืนลูกซองมาใช้ปืนพกยิงกันมันดีครับ ข้างหน้ามีอีกตัวนะครับ โดน3นัดนะครับ คนนี้เขาน่าจะเลือดไม่เต็มครับ ไปครับ เปิดห้องกันครับ โอ้โห มีคนมาครับ <laughs> เข้าไปเก็บของไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องยิงกันครับ โอ้โห ผมโดนนัดเดียวเจ็บเลยครับ โดนบอสตีครับ ตรงนี้มีคนออฟด้วยนะครับ เขาตามมาแล้วครับ ปั๊มเลือดไม่ทันครับ เดี๋ยวยิงสวนเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมปืนพกไว้ครับ สลับยิง2กระบอกครับ คล้ายๆกับโหมดป้องกันนะครับ เวลาตายของจะสุ่มตกครับ อ้าว ได้ลูกซองแฝดมาใช้ครับ โอ้โห งานนี้มันแน่ครับ ตรงนั้นมีคนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปครับ เดี๋ยวระยะไกลอยู่ เดี๋ยวลองเอาปืนพกเคาะดูครับ โดนครับ 2นัดครับ โอ้เล่นแบบโนพรนี่กระสุนน้อยมากเลยครับ ไม่ทันครับ เขาวิ่งเข้าบ้านทันครับ อ้าว เขาออกมาสู้ครับ เดี๋ยวเจอซองหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เม็ดเดียวครับ เดี๋ยวเก็บของให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงต้นเกมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ฟาร์มถังหาสปริง หาชุดใส่ไปก่อนครับ เพราะว่าไม่มีชุดใส่เลยครับ ให้เน้นฟาร์มถังไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ เจอบอทเจออะไรก็ตีไปครับ ได้เกาะกระดูกด้วยครับ ค่อยๆเก็บชุดใส่ไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้ามี2คนนะครับ ตีกันอยู่ครับ ไม่น่าจะมีปืนครับ เดี๋ยวเราไปแจมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จริงๆผมเริ่มชอบปืนลูกโม่นะครับ ยิงมันดีครับ แรงด้วยนะครับ เอาจริงๆ โอ้โห ผมไม่ได้เก็บของสักทีครับ รอยเท้ามาเรื่อยๆเลยครับ เรียบร้อยครับ เปิดบัตรแต่ไม่ได้เข้าห้องสักทีครับ เปิดเสียบัตรฟรีไป2รอบแล้วครับ <laughs> อ๋อ ติดรังสีนะครับ เดี๋ยวรีบออกก่อนครับ ไม่มีพรก็30 รังสีขึ้น30ก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวเรารับ quest กันครับ พวกอะไหล่พวกดินปืนครับ เดี๋ยวมาทำกระสุนเล่นกันครับ มีปืนลูกซองแล้วครับ เดี๋ยวทำกระสุนไปเล่นครับ ไปครับ เดี๋ยวลองไปแถวค่ายโจรนะครับ มาเก็บมอนฟ้าครับ ตรงนั้นมีคนออฟนะครับ น่าจะเพิ่งเกิดครับ ก็ฟาร์มถังครับหาของกันต่อครับ ข้างหน้ามีคนนะครับ เดี๋ยวเราแอบกันครับ เหมือนเขาจะเห็นนะครับ เขาหนีครับ ถ้าระยะไกลก็ใช้ลูกโม่ยิงได้เลยครับ เข้าหัวครับ โอเค เรียบร้อยครับ เนี่ย ถ้าเราออกมาไกลบ้านเราก็วางถุงนอนไว้ได้ครับ เวลาตายจะได้เกิดใกล้ๆครับ ได้รองเท้ากระดูกครับ ตรงค่ายโจรมีห้องเขียวนะครับ ไม่มีกล่องเขียวนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดกล่องอื่นเอาครับ เข้ามาแป๊บเดียว หลังสีจะ30อีกแล้วครับ <laughs> ไม่มีพรนี่เล่นยากจัดเลยครับ คลิกเวลาเราปั๊มเลือดก็ถอดของออกครับ มันจะปั๊มเลือดได้เต็มไวกว่าครับ มีคนครับยิงกันอยู่ครับ มีเสียงคานด้วยครับ ผมว่าโปรอีกแน่เลยครับงี้ ครับ มาแล้วครับ ปูปูโผโผครับ <laughs> โปรครับ โอ้ยเราไม่เข้าไปแจมดีกว่าครับ มีโปรครับ โปรมุดครับ ชื่อนี้นะครับ เดี๋ยว report เลยครับ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงคานเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ส่วนมากจะเป็นโปรมุดดินนะครับ ให้ระวังไว้ครับ เดี๋ยวเก็บของกันก่อนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าต้นเกมเนี่ยเราหาปืนใช้ไม่ได้เนี่ย เรามาเรียนจากแท่นวิจัยเราได้นะครับว่าเก็บอะไหล่ อัพขั้นไปเรื่อยๆครับ มีปืนให้แลกเหมือนกันครับ ไปครับ เปิดห้องกันต่อครับ มีคนเปิดไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาเลยครับ มีกล่องอาวุธด้วยครับ โอ้ยได้ปืนกลเบาครับ อ้าวห้อง โอ้โหฟิวหมดครับ ผมไม่ได้เช็คฟิวนะครับ เห็นมีคนเปิดไว้แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวตามไปเก็บของครับ ชุดตก3ชิ้นครับ แต่ปืนไม่ตกครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาของคืนก่อนครับ เฮ้ยโหตรงนั้นมีปืนยูซี่ด้วยครับ เดี๋ยวเราเก็บของกันครับ นะครับ ข้างหน้ามีคนออกมาจากห้องครับ อ้าว หายครับ อุ้ยข้างหลังครับ โอเค เรียบร้อยครับ อุ้ยใช้ชุบครับ โอเค เขาเสียชุบไปครับ ไปเดี๋ยวเรามาแจมแถวนี้ครับ ที่เขาใช้ปืนยูซี่ยิงเมื่อกี้ครับ เผื่อได้ปืนกลับมาครับ นั่นข้างหน้ามีคนครับ จะสังเกตเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะกระโดดตลอดครับ มันกลบเสียงรอยเท้าได้ครับ เสียงมาแล้วครับ เขาออกมาแล้วครับ ฟาร์มาร์ครับ โอเค ล่วงครับ ดูไหมตกไหมครับ ได้ครับ ได้ฟาร์มาร์ครับ เดี๋ยวถอยครับ อุ้ย โอ้โห คนมาเต็มเลยครับ ก็มาครับ โอเค ล่วงไปหนึ่งครับ อีกตัวครับ โห ไม่ตายครับ ตายครับกระสุนก็หมดครับปืนกลก็ไม่มีกระสุนครับเดี๋ยวหนีกันครับ ได้นะครับเดี๋ยวต้องสวนแล้วครับ อ้าวสายลูกไม่เข้าครับ โอ้โหแล้วมาหลุดตอนนี้ครับตายสิครับ <laughs> โอ้โหหลุดได้เวลามากครับ โอเคเรียบร้อยครับตายเลย โอ้โหตั้งนานก็ไม่หลุดนะครับ อ้าวเสียแค่ของไปนิดหน่อยครับแต่ได้ฟาร์มาสมาครับ โอเคครับคุ้มครับหลุดไม่เป็นไรครับ <laughs> เอากลเบามาเรียนเลยนะครับจะได้เดี๋ยวไปใช้เล่นกันครับ มาครับมานัวใหม่ครับเผื่อได้ปืนกลมาเพิ่มครับ นั่นนะครับข้างหน้ายิงกันอยู่ครับ เฮ้ยอะไรพุ่งมาแวบๆครับ บินได้เหรอครับ โอ้ชัดเลยครับไม่ใช่แล้วครับโปครับ โอ้เอาแล้วเอาแล้วครับ <laughs> โอ้เขาเห็นผมแล้วด้วยครับ โอ้โหโปเยอะเหมือนกันครับเนี่ย Classic นะลอยไปเลยครับนั่นแล้วเอาแล้วครับ โดนยิงนะครับเดี๋ยวเราตั้งบล็อกก่อนครับ เดี๋ยวตั้งบล็อกกันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไม้ไม่พอครับตู้บิวนะครับอุ้ยเขาลงมาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ โปครับโปแตกครับ เห็นน้องๆบอกเซิร์ฟ Classic โปเยอะเยอะจริงด้วยครับนี่เจอหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกอะไหล่ออกกันครับ เนี่ยอะไหล่ล็อกเราสามารถแยกได้นะครับ เอากระสุนปืนลูกซองเรียนครับอะไหล่จะแยกออกมาได้ครับ ไปครับครับปืนกลเบามาเล่นครับ ข้างนอกมีเสียงเท้าครับ โอเคเรียบร้อยครับ
Hi there. Don't shoot.
เซิร์ฟ Classic เนี่ยเดี๋ยวเราต้องพยายามยิงหัวไว้นะครับเพราะว่าไม่มีพรครับปืนก็จะยิงเบาลงครับต้องพยายามยิงให้แรงที่สุดนะครับเล็งพวกหัวไว้ครับ โอเคได้ลูกซองจากบอทมาครับ
Want to go scavenging together?
เฮ้ยใครครับเนี่ย อ้าวอ้าวโอ้โหบินได้โปรอีกแล้วครับโอ้ยิงครับ อุ้ยไม่โดนครับ โอ้โห โปรระบาดครับเต็มไปหมด อะไรครับเนี่ยมาชวนหาของครับ ไม่เอาครับไม่เล่นกับโปรเดี๋ยวโดนแบนครับ
Want to go scavenging together?
<laughs> ดูมันครับขนาดตายแล้วยังลอยไปลอยมาได้อยู่เลยครับ โอ้มีของอยู่นะครับเนี่ย Classic นี่โปรเยอะมากเลยครับไปไหนก็เจอครับ ไปครับเดี๋ยวเรามาหาของกันต่อครับ ข้างหน้ามีคนครับเขายังไม่เห็นเรานะครับตรงนู้นก็มีครับหลังรถครับ เฮ้ยเขามีปืนลูกซองด้วยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ นี่ครับ Classic ต้องพยายามเล็งหัวไว้นะครับ ถ้ายิงตัวมันจะตายช้าครับ นั่นคนหรือบอทครับรอยเท้าไม่ขึ้นครับ อ๋อขึ้นแล้วครับคนครับ อ๋อมีลูกซองด้วยครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามีพรอ่ะเราก็จะรู้ว่าคนหรือบอทครับเพราะว่ารอยเท้ามันจะขึ้นมาแต่ไกลเลยครับแต่เนี่ยมันต้องมาใกล้จริงๆครับถึงจะขึ้นครับ ไปเปิดห้องกันต่อครับ มีกล่องเขียวด้วยครับ อ้าวได้สโคปครับ โอ้พอครับออกเลยครับงี้ ไม่เปิดต่อแล้วครับ เดี๋ยวสโคปไปเรียงครับ โอ้ตอนนี้ปืนเราก็ครบแล้วนะครับมีกลมีสโคปพร้อมครับ ถือว่าดวงดีนะครับเซิร์ฟนี้ ไปลุยกันต่อครับ ข้างหน้ามีคนนะครับ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนครับ มีโปรหรือเปล่าครับ นะครับ เขาออกมาแล้วครับ เขาไม่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับ เอาละครับ งานเข้าแล้วไม่ตายครับ โอเค เรียบร้อยครับ นะครับ ข้างหน้ามีปืนกลเบาครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ นะครับ เขาอยู่ข้างหน้าครับ ไม่รู้เห็นเราหรือเปล่าครับ เซิร์ฟนี้เล่นต้องใจเย็นๆนะครับ หาระยะยิงและต้องยิงให้ตายนะครับ เพราะว่า damage ก็จะเบาครับ ไม่มีพร โอเค เรียบร้อยครับ โอเค ได้กลเบามาอีกกระบอกครับ ข้างหน้ามีคนนะครับ เขาตั้งบล็อกปิดตัวเองครับ ไปดีกว่าครับ เขาเล่นในบล็อกครับ นั่นครับ ข้างหน้ามีคนครับ กระโดดไปเรื่อยๆครับ มันกลบเสียงรอยเท้าได้ครับ เรียบร้อยครับ โห เซิร์ฟนี้กระโดดเป็นกบเลยครับผม <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ใช้ชุบเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเจอคนออฟครับ ลองกดขโมยของดูก่อนได้นะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราไปยิงเขาตายเลยเนี่ย ของมันสุ่ม drop ครับ ข้างหน้ามีคนครับ โอเคเรียบร้อยครับ น่าจะเจ้าของบ้านหลังเนี้ยครับ นี่ครับเขาอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูครับมีของอะไรบ้างครับ
Hi there, don't shoot.
โอ้น่าจะตามผมมานะครับ มีเสียงคานตลอดเวลาเลยครับ ของเยอะด้วยครับ เอาละครับ โดนแล้วครับ โห ลูกซอง1,000 เมตรครับ ไกลๆเลยครับ นั่นครับ โห ไม่ใช่แล้วครับงี้ <laughs> เรียบร้อยครับ ตายครับ มันมีต้นไม้บังครับ เขาไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวชุบทันครับ ชุบทัน สวนครับ โอ้โห โปแตกครับ เรียบร้อย มีเสียงคานมาอีกครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห โปเยอะจัดครับ วิ่งลงน้ำก่อนเลยครับงี้ นี่ครับ โอ้โห มุดครับ โปรอีกตัวแล้วครับ <laughs> โอ้โห โปรเยอะจัด
Hi there, don't shoot.
ของเยอะด้วยครับ เต็มตัวเลยครับ นั่น บินครับ เฮ้ย ผมว่าผมสวนได้นะครับ เขาลอยอยู่บนฟ้าครับ เดี๋ยวลองสวนดูครับ เรียบร้อยครับ โปรตายครับ อ้าว เหมือนเขาโดนแบนเลยนะครับ บอกถูกระงับครับ มันระบบแบนใหม่เหรอครับเนี่ย อ๋อเนี่ยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ Classic ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆไม่มีพรก็เล่นสนุกดีนะครับ ก็ยิงคนได้อยู่ครับ แต่ว่าโปรมันเยอะครับ ยังไง EP นี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้รหัสบ้านผม 8899 นะครับ ใครอยู่ในเซิร์ฟเข้ามาเอาของในบ้านได้เลยนะครับ มีปืนมีอะไรให้เล่นครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ไม่ไหวครับ โปรเยอะเกิน